ช่วงชีวิตของเราทุกคนย่อมจะมีเวลาที่เลวร้ายเสมอ แต่มันเป็นแค่ช่วงเวลาส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ชีวิตที่ผ่านมาของผมในวัย 13 ปี เจออะไรมาเยอะ และเกือบจะใช้ชีวิตพลาด เพราะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา วันนี้ก็ครบ 1 ปีแล้วที่ผมได้กลับมาเรียนที่โรงเรียน หลังจากที่ผมหยุดเรียนมา 1 ปี ทำให้ผมต้องมาเรียนกับรุ่นน้อง ถึงผมจะอายุมากกว่า 1 ปี แต่ความหน้าเด็กของผมก็เท่ากับรุ่นน้องนะครับ 1 ปีที่ผมหยุดเรียน ผมหายไปไหนนั่นหรอ ผมเกิดมาในสังคมที่คนรอบข้างติดแต่ยาเสพติด คนเราเลือกเกิดไม่ได้หรอก แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ และผมก็เลือกทางเดินที่ไม่น่าเลือกเลย
Buku.
Allah, Masya Allah. Ni, hari ni.
Ha?
Kijo.
Kijo doh.
Nok make lagu mano? Cu tengok tek eh. Cu tengok kito. Kito ni gi hunga gi motong. Hunga motong kelik mai wak nasi demo. Demo buleh wak ai hok ni so yo ni. Mama ni so. Pah kito nok make ni ni, gini ni.
Ha? Rezeki ni rezeki, namo rezeki.
Rezeki mano? Cu tengok sedak ni.
Oh,
cu kiro tek be. Kijo dah, yo keno kijo tek lah. Abe tak ado nok pikir nok kijo kok lain tek ke.
Kijo cekak.
Rezeki kok lain eh. Rezeki motong, rezeki naik di lo ni ore pohon kayu, dio wo kayu.
Hei, nok motong gapo puye ni, ore huje, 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 huje.
Kito pehe lah kato huje.
ใช่ครับ นี่คือเหตุผลที่ผมอยากจะลองมัน พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน ทะเลาะกันจนไม่มีเวลามาสนใจผมเลย
Duk, duk. Ai, nu ke. Semua itu tu ada. Ha, ya, ya, ya.
ผมเริ่มติดยาอย่างหนัก และผมเป็นคนช่วยส่งยา ซึ่งทำให้ผมได้ยามาเสพเป็นการตอบแทน
นี่แก แกทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ฉันเห็นนะว่าแกไปคบกับวัยรุ่นพวกนั้นอ่ะ แกก็รู้ว่าวัยรุ่นพวกนั้นเป็นคนไม่ดี แล้วแกก็ยังจะไปคบกับอีกนะ
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง ฉันเบื่อที่จะต้องมาฟังพ่อแม่ฉันทะเลาะกัน ฉันอยากมีเงิน แกเข้าใจไหม
มันก็แค่ข้ออ้างเปล่าวะ รู้ปะว่าที่แกทำอ่ะ มันทำร้ายร่างกายตัวเอง ถ้าแกไม่รักตัวเอง แล้วจะให้คนอื่นเป็นแบบแกเหรอวะ
มันก็มีแค่ทางเดียวปะ ที่จะทำให้ฉันอยู่ได้อะ
อยู่ได้ที่ไม่คำนึงถึงความถูกผิดเนี่ยนะ อีกอย่างแกไม่คิดบ้างเหรอวะ ถ้าพ่อแม่แกรู้อะ เขาจะรู้สึกยังไง
ก็เพราะเขาสองคนปะ ที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้อะ
ดิง ดิง เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้หลับในห้องบ่อยนะ ขาดเรียนก็บ่อยๆ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่า เปล่า เปล่าครับ
อ่ะ ไป ลงไปล้างหน้าก่อน อ่ะ นักเรียน วันนี้เราจะมาดู
ผมเริ่มหาช่องทางที่จะขายยาให้ได้มากขึ้น ผมจึงนำยาไปขายในโรงเรียนให้กับเพื่อนๆ ของผม
อะไรของดีมั้ง
เฮ้ย ทำไมไม่เข้าเรียนกันอะ ทำอะไรกัน เฮ้ย ให้ครูดูนี่อะไร นี่เด็ก เอาอะไร เอาออกมา เอาออกมา ทำไมไม่เข้าเรียน อะไรอยู่ในมือ เอามาให้ครูดูก่อน อะไรอยู่ในกระเป๋านั้น มันคืออะไรนี่แบบนี้นี่ ยาเสพติด ไปเอามาจากไหน
ก็วันนี้ทางโรงเรียนที่ได้เชิญคุณแม่มาก็เพื่อที่จะชี้แจงให้กับคุณแม่ทราบนะคะ ถึงพฤติกรรมของดิงนะคะ ที่แปลกๆ จากที่เราดูแล้วนะคะ ดิงก็มีพฤติกรรมที่แปลกๆ เราก็ได้ไปสืบมานะคะ ว่าดิงเนี่ยมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ ก็ทั้งขายทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนเลย ทีนี้วันนี้ ผอ. ก็เชิญคุณแม่มาเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำยังไงกันต่อ
แม่ผิดเอง ที่ดูแลเขาไม่ดี
เย็นนี้ไปเตะบอลกันไหม ไปดิ ส่งแล้ว
ในเมื่อปัญหาในอดีตกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็เก็บมันไว้เป็นบทเรียน แล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุด